เรารู้เรื่องในมิติของต้นทุนแล้วและจะตั้งราคายังไงดีล่ะนะครับคำถามผมก็คือว่า ราคาใครเป็นคนกำหนดกันแน่ ใครเป็นคนกำหนดราคากันแน่นะครับยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างนะครับ สมมุตินะครับวันนี้เนี่ย เรามีสินค้าอยู่ตัวหนึ่งสินค้าอยู่ตัวหนึ่งคิดต้นทุนอะไรทุกอย่างครบแล้วนะครับแล้วก็ไป ดูสินค้าเนี่ยครับ ร้านอื่นก็ขาย นะครับสมมติก็ขาย100 บาทขาย100 บาทนะครับเราอยากจะเข้าตลาดนะครับต้นทุนเราได้แหละเราสู้เขาได้แหละเราจะขายเท่าไหร่ดีเราจะขาย100นะครับก็ขายได้ถูกต้องไหมนะครับเราขาย50 บาทได้ไหม แน่นอนครับเราขายได้แน่ๆนะครับ50 บาทเราก็ขายได้ถูกป่ะ แต่คำถามก็คือว่า50 บาทที่เราขายเนี่ย เราจะได้กำไรไหม เราได้กำไรไหมนะครับหรือเราขาย150ขายได้ไหม เราก็ขายได้เราเป็นคนตั้งราคาไงนะครับ150เราขายได้นะครับแต่คำถามก็คือว่าไอ้150ลูกค้า จะซื้อหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้น point ที่ผมอยากจะสื่อก็คือว่าราคาที่เหมาะสมเนี่ยเราเป็นคนกำหนดราคาขายก็จริงนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราจะขายได้หรือไม่ได้เนี่ยลูกค้าเป็นคนกำหนดราคาที่เหมาะสมที่เขาจะซื้อ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ด้วยว่ากลุ่มลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเป็นใครนะครับแน่นอนครับถ้าเราพูดถึงหลักการตลาดเบื้องต้นนะหลักการตลาดเบื้องต้นเราจะพูดถึง 4P เนาะแล้วก็ 4C นะครับผู้ขายถ้าในมิติของ price เนี่ยนะครับมิติของ price เนี่ยนะครับเราก็จะพูดถึงตัว P ที่เป็น price นะครับใน P ที่เป็น price นะครับมันก็จะเป็นหนักของที่เป็น cost of product นะครับคือต้นทุนในเรื่องของตัว product ของเรานะครับถ้าในมิติของผู้ซื้อนะมิติของผู้ซื้อเนี่ย เราจะพูดถึง cost ก็คือเงินในกระเป๋าของเขานะครับแต่นะครับ ในมุมมองของลูกค้ามันเป็น price of goods นะครับหรือราคาของสินค้านั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับคนที่จะกำหนดว่าราคาเท่าไหร่เหมาะสมที่จะซื้อเป็นลูกค้า เรามีหน้าที่ที่จะต้องเลือกลูกค้าของเราด้วยนะครับราคาจะแปรผันตามผู้ซื้อนะครับวันนี้ต้นทุนอาจจะมาใกล้เคียงกันแต่ถ้าลูกค้าต่างกันราคาต่างกันอย่างแน่นอนนะครับเป็นยังไงนะครับ โดยหลักการนะครับขออนุญาตนำหลักทฤษฎีเบื้องต้นมานะครับเรื่องของความต้องการพื้นฐานนะครับกฎของมัสโลนะกฎของมัสโลนะครับที่บอกว่าคนเราเนี่ยมีความต้องการอยู่ 5 ระดับขั้นตอนด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของความเป็นอยู่นะครับปัจจัย4ครับปัจจัย4นะครับอาหารน้ำยารักษาโรคนะครับเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มต่างๆนะครับลำดับที่2ก็คือต้องการความมั่นคงนะความมั่นคงก็คือเรื่องของที่พักเรื่องของที่เป็นเรื่องของอาชีพนะครับการงานต่างๆนะครับเรื่องของสังคมยอมรับนะครับเรื่องของ social needs นะครับการได้รับการยอมรับจากสังคมมีครอบครัวมีเพื่อนฝูงอะไรต่างๆนะครับประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับหรือ esteem needs นะครับเรามีความสำเร็จอะไรในชีวิตเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์อะไรต่างๆนะครับและสุดท้ายก็คือในเรื่องของ บรรลุความฝันต่างๆนะครับ ใน detail จะไม่ไปลงรายละเอียดว่าในแต่ละอันมันเป็นอะไรมากมายมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าในระดับความต้องการทั้ง5ระดับเนี่ยนะครับมันสามารถแยกเป็นเบื้องต้นนะครับถ้าเราจะมากำหนดราคาเนี่ยได้2ประเภทด้วยกันนะครับ1นะครับเราอาจจะขายลักษณะของ by function นะครับก็คืออยู่ในเลเวลที่ 1 2นะครับก็คือว่าความ ต้องการความเป็นอยู่ก็คือปัจจัย4นะครับและเรื่องของความปลอดภัยนะครับก็เป็นมิติของฟังก์ชันนะเป็นมิติของฟังก์ชันนะครับก็คือซื้อตามความจำเป็นอ่ะซื้อเสื้อผ้าซื้อยานะครับซื้อตามความจำเป็นนะครับเหล่านี้นะครับ ราคาจะค่อนข้างต่ำนะราคาต่ำนะครับการแข่งขันสูงนะฮะกำไรก็จะน้อยนะครับถ้าเราเล่นตลาดนี้นะเลือกกลุ่มเป้าหมายประมาณนี้ลูกค้าประมาณนี้นะครับเราก็ต้องทำใจนะครับว่าเขาซื้อตามฟังก์ชัน ซื้อตามความจำเป็นนะครับซื้อตามความจำเป็นนะครับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็จะเป็นครึ่งหนึ่งเนาะครึ่งหนึ่งของที่เป็นหมวดของความปลอดภัยนี่แหละแล้วก็ขึ้นไปถึงระดับของการยอมรับนะครับเรื่องของความสำเร็จต่างๆแล้วก็ในเรื่องของความฝันอะไรต่างๆนะครับคนเหล่านี้ครับเขาจะซื้อลักษณะของตาม emotion หรือตามอารมณ์หรือตามความต้องการของเขานะครับ นะครับกลุ่มนี้นะครับขายได้ในราคาสูงขายได้ในราคาสูงนะครับการแข่งขันต่ำนะครับกำไรสูงด้วยนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าคือซื้อตามความต้องการบางทีราคามันก็ไม่ได้เป็นเบสละนะครับฉันอยากซื้อพอใจที่จะซื้อยกตัวอย่างเนาะยกตัวอย่างนะครับเดี๋ยวนี้ก็ดังเนาะนะครับ เรานึกถึงพี่ไข่ไอ้ไข่อะไรก็แล้วแต่หรือลุงไข่อะไรก็แล้วแต่แต่ไม่ใช่ลุงพลนะฮะ พี่ไข่นะครับ ก็เราก็เป็นการบูชาตามไม่ได้ตามฟังก์ชันนะฮะไม่ได้ตามฟังก์ชันนะตาม emotion นะเพราะราคามันอาจจะพุ่งสูงขึ้นไปถูกไหมครับน่าผมยกตัวอย่างนะครับคราวนี้เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมว่าความแตกต่างของกลุ่มเป้าหมายนะครับความแตกต่างของลูกค้าเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ลองดูนี้ครับนะครับขายเท่าไหร่ดีนะครับให้ลูกค้าซื้อนะครับตามระดับความต้องการอยู่ในระดับไหนนะครับ ด้านซ้ายมือนะผมก็ไปแคปมาจาก Lazada นะครับจากแพลตฟอร์มพวกนี้แหละนะครับ ก็เป็นหมวกนะเป็นหมวกที่สานจากตัว น่าจะเป็นพวกกกอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าเป็นที่เป็นพืชพวกนี้แหละนะครับ ก็ใช้นะครับราคาก็อยู่ที่60 บาทนะ60 บาทถามว่าอันนี้ใช้ทำอะไรนะครับคุณอาจจะใส่กันแดดนะครับไปทำนงทำนาทำไร่ทำสวนอะไรก็แล้วแต่นะครับราคาก็ได้60 บาทนะครับซื้อตามฟังก์ชันนะครับก็คือใช้กันแดดกันลมไปทำสวนไปทำอาชีพนะครับเพื่อความเป็นอยู่นะครับราคา60 บาทนะครับหมวกใกล้เคียงกันครับหมวกใกล้เคียงกันเนาะ ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ใกล้เคียงกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าหมวกใบนี้เขาไม่ได้ใส่ไปเดินทำนาไงนะครับแต่เขาใส่ไปเดินบนแคทวอล์กไงเขาใส่ไปเดินที่ห้างไงนะครับ ราคาเนี่ยไม่ใช่60 บาทนะ หลักหมื่นนะฮะ12,000 13,000 20,000เลยทีเดียวนะครับมันต่างกันที่ตรงไหนครับ วัตถุดิบอาจจะมีความต่างบ้างความละเอียดอาจจะมีความต่างบ้างนะครับแต่ความต่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือกลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มลูกค้าเขาอยู่ในระดับความต้องการที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ หมวกใบแรกครับ60 บาทนะครับความต้องการอยู่แค่ระดับ 1-2 นะครับเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มปัจจัย4ถูกไหมนะครับส่วน หมวกอีกใบหนึ่งนะครับที่ได้เดิมๆบนแคทวอล์กเขาต้องการอะไรครับต้องการการยอมรับฉันใส่หมวกเนี้ยแบรนด์เนี้ยต้องการการยอมรับไงนะครับเขาซื้อตาม emotion นะครับตามความว้อนของเขานะครับราคาก็กระโดดไปนะครับ หลายสิบเท่าเลยนะถูกมาจาก60ไปเป็นหมื่นกว่าบาทหลายสิบเท่าเลยนะครับและสิ่งที่เพิ่มมาก็คือเรื่องของ value ที่ผมพูดถึงนะครับขออนุญาตยกอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับยกอีกตัวอย่างหนึ่งเพื่อให้ท่านเห็นภาพว่าในมิติของความต้องการของลูกค้าเนี่ยมันเป็นตัวแยกเรื่องของตัวราคานะครับ เคสนี้ครับ ผมไม่รู้ว่าใครก๊อปปี้ใครนะครับอันนี้อย่าเล่นนะครับ กระเป๋าใบซ้ายมือก็เอาใบซ้ายมือที่ไม่ได้มีใคร สะพายนะครับท่านจะให้ราคากระเป๋าใบนี้เท่าไหร่นะครับ ถ้าท่านไปซื้อเป็นโหลมาเนาะไปเดินซื้อที่สำเพ็งน่าจะซื้อได้สักประมาณ59 69 99 บาทนะซื้อมาเป็นล็อตเลยนะครับถามว่ากระเป๋าใบนี้ใช้ทำอะไรนะก็ท่านอาจจะบอกใส่เสื้อผ้าใส่ของอะไรต่างๆนะครับ ก็ราคาเต็มที่ผมว่าก็ไม่เกิน300อ่ะนะครับต่อใบนะครับก็ซื้อได้แค่ราคานี้ วัตถุประสงค์ของมันคือการนำไปใส่ของนะครับก็คือเป็นปัจจัย4ไงใส่เสื้อผ้าไว้ที่บ้านนะครับหรือจะหอบของไปเปิดท้ายขายของในตลาดนัดในออฟฟิศอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ได้ราคาประมาณนี้แหละหนักไปกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วนะครับ199ถามว่าท่านต่อไหม ผมว่าหลายๆคนก็ต้องต่ออยู่แล้วนะครับยังต่อเนาะต่อได้บาท2บาทก็ยังต่อนะครับ กระเป๋าอีกใบนึงฮะที่มีคนสะพายนะครับ ราคาเท่าไหร่ ก็ใส่ของได้เหมือนกันถูกป่ะ ลายก็ใกล้เคียงกันนะครับวัตถุดิบอาจจะมีความแตกต่างกันเนาะไอ้วัสดุที่นำมาทำอาจจะมีความแตกต่างกันนะครับแต่ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับก็คือวัตถุประสงค์ในการนำไปใช้ นะครับ กระเป๋าใบแรกนะครับคือใส่ของจริงใส่เสื้อผ้าใส่ได้จริงนะครับแต่กระเป๋าใบที่2ที่มีคนสะพายอาจจะใส่ของไม่ได้จริงนะคุณอาจจะใส่ของอะไรล่ะเครื่องสำอางนะครับแต่ในความเห็นผมก็คือเขาใส่เรื่องของอัตตาอยู่ในกระเป๋าใบนี้ความเป็นตัวตนอยู่ในกระเป๋าใบนี้การได้รับการยอมรับอยู่ในกระเป๋าใบนี้ราคามันถึงเพิ่มสูงขึ้นไง นะครับ วันดูนะครับว่าเราได้ต้นทุนของสินค้าแล้วนะครับต้นทุนเท่าไหร่ว่าไปจะตั้งราคาต่อไปก็ต้องมาดูในมิติว่าลูกค้าเราเป็นใครนะครับต้องไปดูเนาะไปดูต่อนะครับ งั้นผมสรุปรวมให้นะครับสรุปรวมให้ว่า กลยุทธ์นะกลยุทธ์ในเรื่องของการที่จะตั้งราคานะครับให้เหมาะสมเนาะให้เหมาะสมนะครับก็คือราคาขายเนี่ยนะครับมันก็ต้องเกิดจากต้นทุนรวมนะครับต้นทุนรวมนะครับคิดต้นทุนรวมใน5มิติไหมได้นะครับต้นทุนในเรื่องของวัตถุดิบนะครับต้นทุนในเรื่องของการดำเนินการนะครับต้นทุนในเรื่องของการบริหารนะครับต้นทุนในเรื่องของทางด้านการเงินนะครับแล้วก็ต้นทุนในมิติของการตลาดนะครับได้5ต้นทุนนี้แล้วมาบวกกับคุณค่านะครับเท่านี้คุณค่า value ยังเป็นศูนย์ก็ไม่เป็นไรนะครับก็บวกกำไรไปกำไรในเลเวลไหนเนาะนะครับกำไรในเลเวลไหนก็ว่ากันไปนะครับ และเมื่อเรามีการพัฒนาแบรนด์มากขึ้น value มันก็มากขึ้นราคาขายมันก็จะมากขึ้นนะครับคราวนี้ครับเรามาลองดูสิครับว่าถ้าเราจะเพิ่ม value เพิ่มคุณค่าหรือ กำหนดราคาขายนะครับเลเซลเราต้องรู้ต้นทุนแล้วนะมันพอมีแนวทางที่จะเพิ่มยอดขายนะครับทำราคาให้มันมากขึ้นได้ยังไงนะครับผมมีอยู่ประมาณ 4-5 ตัวอย่างนะครับเพื่อให้ท่านเห็นภาพว่าเฮ้ยมันควรจะตั้งราคาประมาณนี้ทำโปรโมชั่นประมาณนี้นะครับยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่าง กล้วยเอาเริ่มจากกล้วยก่อนละกันนะครับเพิ่มคุณค่าให้กับสินค้านะครับราคาเพิ่มกำไรก็เพิ่มนะ อันนี้เป็นกล้วยหอมนะกล้วยหอมทองนะครับถ้าท่านไปซื้อที่ตลาดไทยท่านอาจจะได้ราคาส่งแต่ซื้อราคาปลีก เฉลี่ยแล้วกันนะครับ กล้วยเนี่ยหวีหนึ่งเนี่ยถ้าประมาณเกือบ20ลูกเนี่ยนะครับราคาก็อยู่ประมาณ 20-30 บาทนะครับตกลูกหนึ่งก็ประมาณ บาทกว่าๆหรือ2บาทนะ ต้นทุนนะคือท่านซื้อสุดแบบอย่างนี้เลยนะครับ เพิ่มคุณค่าทำยังไงครับ ลดนะ <laughs> ลดจำนวนของแทนที่เราจะซื้อเป็นหวีไปซื้อเป็นลูก กลับกลายเป็นถ้าซื้อเป็นลูกเนี่ยท่านขายได้ราคา9บาท แต่ท่านขายเองไม่ได้นะท่านขายเองไม่ได้นะ ท่านมี channel ที่ผมพูดถึงนั่นก็เป็นร้านสะดวกซื้อนี่แหละทำไมถามว่าทำไมราคามันเพิ่มขึ้นได้ครับเพราะมันเพิ่ม value จากแบรนด์นะครับเพิ่ม value จากแบรนด์ถูกไหมครับท่านซื้อมาท่านบอกสมมติท่านขายเองท่านขายไม่ได้แน่ๆเอาไปวางขายในตลาดท่านก็ขายไม่ได้นะครับแต่ถ้าไปอยู่หลังไหนเงี้ย value มันก็เพิ่มขึ้นนะครับ value ก็เพิ่มขึ้นนะครับหรือนะครับหรือ จากลูกละ9บาท1ลูกเหมือนกันนะฮะไปเพิ่มมูลค่านะครับเอาไปขายร่วมกับไอศครีมถูกไหมนะครับ เป็นเท่าไหร่ครับ199นะครับลองไปดูราคานะก็ประมาณนี้นะครับนี่คือวิธีการในการที่จะเพิ่มราคาให้กับสินค้านะครับเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าโดยใส่คุณค่าอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้าไปคุณค่าจาก channel ก็ดีคุณค่าจากแบรนด์ก็ดีนะครับมันจะทำให้กล้วยลูกนี้ครับจากลูกบาท2บาทเนี่ยกลายเป็น9บาทหรือกระโดดไปถึง199บาท119บาทเลยทีเดียวนะครับมันอาจจะมีวิธีอื่นนะท่านอาจจะทำน้ำหนักของกล้วยน้ำหนักของเป็นกล้วยอบก็ดีนะครับกล้วยส่งออกอะไรก็ดีนะครับเนี่ยทำได้ทั้งนั้นนะครับก็ลองดูนะครับลองดูว่าสามารถเพิ่มมูลค่าเพิ่มคุณค่ามันได้อย่างไรนะครับ อันนั้นอันที่1อันที่2ครับถ้าตั้งราคาให้มีโอกาสขายได้เพิ่มขึ้นนะครับและราคาเพิ่มขึ้นเราอาจจะจับลักษณะของแพ็คคู่นะครับจับของแพ็คคู่ในการที่จะนำมาขายนะครับนำมาขายนะครับยกตัวอย่างอย่างเคสนี้นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรเกี่ยวกับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบเลือดนะระบบเลือด พวกความดันสูงนะครับไขมันในเลือดสูงอะไรก็แล้วแต่นะครับมันส่งผลกระทบเวลาไขมันสูงเส้นเลือดสูงเนี่ยมันมีผลกระทบอันหนึ่งก็คือเรื่องของอาจจะเกิดเรื่องของพวกสโตรกได้นะครับหรือเส้นเลือดในสมองแตกนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือก็จะมีเกิดการอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับอันนี้เป็น case study ที่ผมนำมาขายในแพลตฟอร์มนะครับ ผมเห็นจุด อย่างเงี้ยเราก็เลยขายคู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะดูแลสุขภาพตัวเองนะครับมีปัญหาเรื่องของอัมพฤกษ์อัมพาตเราก็นอกจากเขาดูแลเรื่องของสมองแล้วนะครับดูแลในเรื่องของระบบเลือดแล้วเรายังขายคู่เรื่องของที่เป็นน้ำมันนวดให้เขาด้วยนะครับเพื่อคลายเส้นอะไรต่างๆนะครับเนี่ย ยอดขายมันก็เพิ่มขึ้นราคามันก็ up ขึ้นได้ด้วยนะครับถ้าลองไปดูนะว่าสินค้าของท่านเนี่ยสามารถจะไป bundle กับสินค้าอื่นๆได้ไหมนะครับแต่ต้องให้มองอย่างนี้ครับว่ามันสามารถไปคู่ด้วยกันได้และตอบสนอง pain point จริงๆได้ด้วยนะครับผมยกตัวอย่างเสริมเพิ่มเติมนะอาจจะมีภาพนะครับ สักประมาณเดือน2เดือนที่ผ่านมานะครับเราอยู่ในภาวะของที่ ต้องล็อกดาวน์นะครับล็อกดาวน์นะครับ ก็มีสินค้าหลายๆอย่างที่ร้านค้าร้านอาหารก็ต้องปิดไปนะครับ สินค้าก็ต้องเป็นหนักของ Delivery นะก็มีร้านชาบูนะผมเข้าใจว่าคุณต่อน่า จะเคยมาแชร์แล้วนะครับที่นี่คุณต่อเพนกวินชาบูนะครับ ทำยังไงถึงจะขายชาบูแบบ Delivery ได้นะครับขายเฉพาะของได้ไหมวัตถุดิบได้ไหมมันก็ต้องคิดนะใช้ความพิเรนใส่เข้าไปในการที่จะคิดโปรโมชั่นนะครับขายชาบูพร้อมหม้อแถมหม้อเห็นไหมนะครับอย่างเงี้ยมันก็เพิ่ม value เพิ่มคุณค่าก็คือจัดเป็นแพ็คนะครับตอบสนอง pain point ได้ด้วยนะครับมันก็ท่านก็ต้องไปดูนะครับ แต่ต้องดูบนพื้นฐานว่าต้นทุนท่านได้นะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยเอามาคู่กันแล้วสุดท้ายเนี่ยกำไรก็แทบจะไม่เหลืออันนี้ไม่ได้นะต้นทุนต้องได้ราคา ก็ต้องได้กำไรก็ต้องได้ด้วยนะครับก็ใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ ลองดูธุรกิจของท่านสินค้าของท่านนะครับว่าสามารถที่จะจับคู่กับอะไรได้ไหมและตอบสนอง pain point ลูกค้าได้นะครับ อาจจะใช้กลยุทธ์อีกแบบหนึ่งนะครับก็ใช้ลักษณะของปลาเล็กนะครับจับปลาใหญ่นะมีเหยื่อล่อนะผมว่าหลายๆคนไปเดินห้างคงเห็นแหละเป็นเด่นเลยแหละนะครับซื้อ1บาท1บาท1บาทนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับร้านขายของ20บาทนะ ข้างหน้าเนี่ยอาจจะประมาณ20บาทแต่ถ้าเข้าไปข้างในมันมีสินค้าที่ราคาสูงขึ้นนะครับก็ผมเรียกว่าเป็นใช้ปลาเล็กนะหรือใช้เหยื่อนะครับในการที่จะดึงคนเข้าไปซื้อปลาใหญ่นะครับท่านก็สามารถทำโปรโมชั่นหรือทำราคาเหล่านี้ได้นะครับเนี่ยก็บอกว่าชิ้นที่2เนี่ยราคา1บาทเพราะฉะนั้นราคาสมมุติราคาสินค้าชิ้นหนึ่งเนาะ200บาทนะครับซื้อชิ้นที่2อยู่ที่1บาทเพราะฉะนั้นเราขาย2ชิ้นได้ในราคาที่ 101 บาทนะครับแต่ท่านก็ยังมีกำไรท่านก็ยังมีกำไรอาจจะบางลงมาหน่อยแต่ท่านได้ปริมาณนะครับได้ปริมาณ1ปริมาณในการที่ขาย2ท่านได้ปริมาณคนใช้นะครับแล้วคนใช้ถ้าเขาชอบเขาโอเคต่อไปก็มาซื้อต่อก็อาจจะไม่ได้โปรโมชั่นนี้แล้วนะครับหรือราคานี้แล้วนะครับเพราะว่าลักษณะของโปรโมชั่นเนี่ยมันก็ต้องมีเงื่อนไขเรื่องของเวลามาเป็นตัวกำหนดด้วยนะครับอันนี้ตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้นใช้กลยุทธ์เรื่องของปลาใหญ่นะครับล่อปลาเล็กได้ด้วยนะครับสามารถทำได้นะครับเรื่องของการกำหนดราคานะครับ หรือการกำหนดราคาลักษณะของที่เป็นขั้นบันได ราคาขั้นบันไดราคาขั้นบันไดยังไงนะครับซื้อน้อยก็จ่ายสูงหน่อยนะครับซื้อมากก็จ่ายถูกลงมาหน่อยนะครับ ราคานี้นะครับจะเป็นโหมดในเรื่องของการที่เรากำหนดราคาขายไม่ว่าเป็นลักษณะของขายส่งก็ดีนะครับหรือเป็นลักษณะของการกำหนดราคาแบบตัวแทนก็ดีนะครับกำหนดราคาแบบตัวแทนก็ดี ตัวแทนสมมติซื้อ10ชิ้นได้ราคานี้นะครับซื้อ1ชิ้นแน่นอนแหละเป็นราคาปลีกนะครับซื้อ2ชิ้นนะครับได้ราคาส่งนิดหน่อยนะครับได้ส่วนลดนิดหน่อยนะครับซื้อเป็นโหลนะครับซื้อเป็น2โหล3โหลอย่างเงี้ยราคามันก็ลดลงนะครับ ลองตั้งราคาแบบนี้ก็ได้นะครับบนพื้นฐานที่มีกำไรและลูกค้าอยู่ได้ด้วยนะครับนั่นมิติที่4นะครับและอันที่5เนาะอันที่5นะครับ อันที่5ก็คือในเรื่องของการใช้เลขศาสตร์นะเลขศาสตร์นะครับแน่นอนแหละครับบ้านจริงๆไม่ใช่เพราะในไทยนะที่เป็นเรื่องของสนใจศาสตร์ของตัวเลขต่างๆนะครับ เมื่อวานเนาะเพิ่งผ่านมานะวันที่9เดือน9นะครับผมไม่รู้ว่าท่านเสียเงินไปเท่าไหร่ในการซื้อของนะครับในแต่ละแพลตฟอร์มนะครับขณะเดียวกันครับผมเชื่อว่านะครับผู้ประกอบการหลายๆคนก็กระโดดเข้าไปตั้งราคาในแคมเปญลักษณะอย่างนี้ด้วยนะครับตั้งแต่สักประมาณ5 ปี 10 ปีที่แล้วนะครับวันที่1เดือน1เนาะของอาลีบาบาที่ launch แคมเปญนี้มานะครับปัจจุบันท่านรอได้เลยครับ วันที่1เดือน1วันที่2เดือน2วันที่3เดือน3มีมาทุกเดือนนะครับเป็นเลขศาสตร์เบื้องต้นนะนอกจากนั้นครับในเรื่องของการตั้งราคาเช่นนะครับ109 บาท99 บาท89 บาท69 บาทนะครับเนี่ยเป็นเรื่องของเลขศาสตร์นะครับเฮ้ยมันไม่ถึง100อ่ะ99 บาท89 บาทไม่ถึง90 บาทนะครับมันจะเป็นการยั่วยวนให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจซื้อได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับก็ลองไปดูนะครับเอาเลขศาสตร์เหล่านี้ไปใช้นะครับไปใช้ในเรื่องของการตั้งราคาได้นะครับมันก็จะมีโอกาสเพิ่มยอดขายนะครับสร้างความสนใจให้กับลูกค้าได้มากยิ่งขึ้นนะครับและตัวสุดท้ายนะครับที่อยากจะมาเสนอแล้วก็นำเรื่องของเหล่านี้มาแบ่งปันนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของอาจจะทำเรื่องของระบบสมาชิกนะครับหรือระบบ Member นะครับหรือเรื่องของ Subscribe นะครับรับเป็นรายเดือนรายปีอะไรก็ว่านไปนะครับเราจะเห็นนะครับสังเกตได้ว่าปัจจุบันเนี่ยเรื่องของระบบ Subscribe หรือระบบ Subscription เนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่เป็นลักษณะของดูหนังก็ดีพวก Netflix อะไรก็ดีนะครับหรือระบบที่เป็น Member เนาะ Member ลักษณะของเนี่ยอย่างซื้อกาแฟเนี่ย10 10 ชิ้น10 แก้วแถม 1 แก้วอะไรว่านไปนะครับลองปรับนะครับลองปรับโมเดลของท่านนะครับ เรื่องของระบบ Membership นะครับหรือระบบรับลักษณะของ Subscribe เข้าไปดูนะครับมันจะช่วยท่านหนึ่งครับก็คือไปลดต้นทุนในมิติเรื่องของต้นทุนทางด้านการตลาดนะฮะ ถ้าท่านทำระบบ Membership ดีๆนะครับทำระบบ Subscription ดีๆนะครับจะช่วยท่านลดต้นทุนทางด้านการตลาดนะครับอย่าลืมนะครับว่าในการที่จะหาลูกค้าใหม่1คนมันจะมี overhead นะครับต่อหัวว่ากว่าจะได้ลูกค้ามา1คนเนี่ยเราต้องใช้งบประมาณการตลาดไปเท่าไหร่นะครับและนั่นก็คือปัญหาใหญ่อีกอย่างหนึ่งนะปัญหาใหญ่อีกอย่างหนึ่งของพวกเรานะครับก็คือว่าเวลาเราได้ลูกค้ามาแล้วเนี่ยเราไม่รู้จะทำยังไงเขาต่อคือขายได้แล้วก็จบนะครับแต่ถ้าเราสามารถจะดูแลฟูมฟักลูกค้านะครับที่เป็นลูกค้าประจำได้นะครับวันนี้เขาซื้อแล้วนะครับทำยังไงเขาซื้อต่อนะครับการที่เขาซื้อต่อครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยเราแทบจะไม่ต้องใช้ต้นทุนในเรื่องของการลงโฆษณาการประชาสัมพันธ์อะไรแล้วนะครับต้นทุนเราแค่เป็นต้นทุนในเรื่องของการดูแลลูกค้าเก่านะครับยกหัวเขาสักหน่อยได้ไหมนะครับว่าพี่เป็นยังไงใช้ยาแล้วเป็นยังไงพี่รับสินค้าไปแล้วพี่ใช้แล้วโอเคไหมนะครับ3 วันอาจจะโทรไปดูเฮ้ยได้รับสินค้าหรือยังนะครับสมมติสินค้านั้นนะครับ ใช้ได้ประมาณ1 เดือนครับ2-3 วันก็โทรไปว่าโอเครับสินค้าไหมใช้ถูกไหมยังไงไหมนะครับสักประมาณวันที่20 กว่าๆก่อนที่จะสิ้นเดือนเรารู้แหละว่าสินค้ามันจะหมดเมื่อไหร่นะครับโทรไปหาเขาอีกนะครับแต่เราไม่ได้โทรไปขอออเดอร์เขาตรงๆนะแต่โทรไปหาเขาด้วยความห่วงใยพี่เนี่ยใช้มาประมาณ 2-3 สัปดาห์แล้วผลิตภัณฑ์พี่ใช้แล้วโอเคไหมนะครับหน้าพี่ดีขึ้นไหมอาการที่พี่เป็นอยู่เนี่ยมันโอเคไหมนะครับเรื่องของกรดไหลย้อนเรื่องของความดันต่างๆใช้แล้วโอเคไหม ถ้าพี่โอเคนะครับก็แนะนำว่า พี่ใช้ต่อสักประมาณเป็นแพ็กเกจ3 เดือนอาการที่พี่เป็นอยู่เนี่ยมันก็จะดีขึ้นแล้วก็หายนั่นหมายความว่าเราขายกันแล้วนะครับแม้ต้นทุนมันก็ต่ำลงมากนะครับเพราะฉะนั้นระบบ Membership เนี่ยลองไปประยุกต์ใช้นะฮะลองไปประยุกต์ใช้นะครับลดต้นทุนเรื่องของการตลาดได้เยอะอย่างแน่นอนนะครับและนี่ก็คือแนวทางนะครับผมใช้คำว่าแนวทางในเรื่องของการที่จะ กำหนดกลยุทธ์ในเรื่องของราคานะครับ point สำคัญมี2 point นะ point สำคัญมี2 point ก็คือ1ก็คือท่านต้องคิดในมิติของต้นทุนให้ครบ ถ้าท่านคิดไม่ครบท่านวางราคาผิด